มึง คือกูชอบมึงอะ เชี่ย หยาบไปปะวะ
กูถามอะไรมึงหน่อยดิ
ว่า
ตอนนี้มีใครเข้ามาคุยกับมึงบ้างปะ
มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ
เอาดี
ก็มีบ้างอะ แต่ไม่เอาอะ
ทำไมวะ
ไม่รู้อะ คนที่เข้ามากูก็ไม่ชอบ คนที่กูชอบเขาก็ไม่ชอบกู
แล้วมึงชอบใคร
เสือก
เอ้า อะไรวะแค่นี้ก็ไม่บอก
เออเรื่องของกู
อะไรวะ
เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ก็อาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม ก็จะรักเธอวันนี้ก็จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร หากจะคิดต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
มึง
โอ้ย มีอะไร
กูฝากมึงจดเลคเชอร์หน่อยดิวิชาเนี้ย กูจะไปดูหนังกับทีมอ่ะ
อีกละ
นะช่วยกูหน่อยนะ นะ ช่วยกูหน่อย นะ ช่วยกูหน่อย นะ
อืม
ขอบคุณมากเลยไปแล้ว รอนานเปล่า
อ่ะ
รูปนี้มันก็น่ารักดีนะ กูชอบนะ ที่มึงอยู่กับกูตอนเนี้ย
เสี่ยวว่ะ ขนลุก เป็นไรมึง นั่งเหม่อเป็นหมาแดกแฟบเลย แล้วนี่ ทีมไปไหนวะ หรือว่าพวกมึงทะเลาะอะไรกัน
คิมขอห่างจากกูอะ ทำไมวะ กูทำอะไรผิดอะ กูแค่จำไม่ได้ ว่าคิมไม่ชอบดูหนังผี กูแค่จำไม่ได้ ว่าคิมไม่ชอบช็อกโกแลต กูแค่จำไม่ได้ ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบของกูกับเขาอะ คือกูไม่ได้ลืมนะเว้ย กูแค่จำไม่ได้อะ ทำไมวะ มันก็เรื่องแค่นี้โว้มึง
เออไม่เป็นไรนะมึง ใจเย็นๆไม่ต้องเศร้า ยังมีกูอยู่นะเว้ย ไป เล่นบาสกัน เร็ว ไม่ต้องเศร้าเร็วเล่นบาสกัน ไปมึงเล่นบาสกัน ไปเล่นกับกูเร็ว เล่นเร็ว ทำหน้าสนุกหน่อยดี อยากเล่นด้วยอ่ะ มีแรงหน่อย รู้เลยว่ามีเพื่อนอยู่คนเดียว มึงไป
ไปไหน
ไปเร็วไปกับกู
ไปไหน
ไปเถอะนาเดี๋ยวก็รู้มา นี่ก่อน นั่งรอกูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูมา
มึงจะลากกูมาทำไมเนี่ย
เออเอาเถอะนานั่งรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา อืมเขาว่ากันว่าของกินจะช่วยทำให้ลืมเรื่องไม่ดีได้ กูซื้อมาให้ รีบแดก
เขาที่ว่านี่ใครวะ
พ่อกูมั้ง
อืม
เอ้า กิน
อืม
อ่ากินไหมอ้าว
ปัญญาอ่อน
อร่อย
มึงก็แดกไปดิหิวก็แดกไป
อืม อร่อยไหม
ปัญญาอ่อนจริงๆเลย
ยิ้มได้แล้วดิ กูเก่งใช่ไหมล่ะ
อะไรใครยิงไปละ
ไม่คิดว่ามึงจะจำได้ว่ากูข้ามถนนคนเดียวไม่ได้ วินคือชะเอมชอบวินมาตั้งแต่ม สี่ แล้วอะที่เราตามมาเรียนที่นี่คณะนี้ก็เพื่อวิน โอ้ยโคตรละครอะเอาวะชะเอม สู้ๆเราไม่จำเป็นต้องครอบครองทุกอย่างที่รัก เพราะเราอาจจะเหมาะกับการแค่เฝ้ามองก็ได้